เขา คือชายคนนั้น
วันที่ 20 กุมภาพันธ์ เพราะอะไรคนบางคนจึงบ้าทำงาน พ่อเคยบอกลูกแล้วว่าความสงบเป็นความสุขอย่างยิ่ง และความสงบจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนอยู่ในอาการเข้าสมาธิ การเข้าสมาธิมีสองทาง ทางหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบ คือทางที่นั่งหลับตาแล้วภาวนาพุทโธ กับอีกทางหนึ่งคนส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้จัก คือทางที่พ่อสอนลูกมาโดยตลอด ว่าให้เข้าสมาธิผ่านการปฏิบัติงาน วิธีการเข้าสมาธิตามวิธีหลังเนี่ย ท่านพุทธทาสเน้นสอนให้ฆราวาสสนใจวิธีนี้ให้มากๆซึ่งให้ผลเป็นการบรรลุธรรมได้ไม่แพ้วิธีแรกเลย อย่างพุทธศาสนานิกายเซน ก็พูดและเน้นเรื่องการบรรลุธรรมผ่านการทำงานอย่างหนัก และต่อเนื่องตลอดเวลา ถ้าพ่อจำประโยคเปรียบเปรยก่อนและหลังการบรรลุธรรมของคนคนหนึ่งได้ไม่ผิด ประโยคที่ว่ามีข้อความดังนี้ ก่อนบรรลุธรรมตักน้ำตัดฟืนแบกไม้หลังบรรลุธรรม ก็ตักน้ำตัดฟืนแบกไม้ มีความหมายว่า ก่อนบรรลุธรรมก็ทำงานอย่างนี้ หลังบรรลุธรรมก็ทำงานแบบเดิมได้ไม่มีอะไรแตกต่าง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะลูก สำหรับพ่อเองแล้ว พ่อไม่สงสัยอะไรอ่ะ สาเหตุเป็นเพราะณขณะพยายามที่จะบรรลุธรรมคนต้องทำงานหนัก เมื่อทำงานหนักคนก็จะเจอสมาธิตามธรรมชาติได้ พอได้เจอความสงบเจอปัญญา และเมื่อเจอปัญญาแล้ว ก็รู้ซึ้ง ว่าการทำงานนี่แหละเป็นหนทางสู่การเกิดสมาธิและเกิดปัญญา จึงยังคงทำงานต่อไป เพื่อดำรงสมาธิและปัญญาให้อยู่กับตัวเองตลอดเวลา อาการลักษณะนี้เหมือนกับอาการเสพติด ซึ่งมีตัวอย่างมากมายเหลือเกินอย่างกรณีคนนั่งสมาธิและติดในความสุขจากการเข้าสมาธิ คนจะอยู่ในอาการว่างไม่ได้ อยากจะนั่งสมาธิตลอดเวลา ไม่อยากทำอะไรอื่นๆเลย เช่นเดียวกัน กรณีคนเจอสมาธิในการทำงานเกิดปีติขึ้นในใจ จึงอยากที่จะทำงานตลอดเวลา เพราะหากไม่ได้ทำงาน สมาธิจะถูกทำลายด้วยความคิดที่ฟุ้งซ่าน เพราะจิตไม่อยู่ในอาการสงบ คนที่เจอสมาธิในการทำงานจึงบ้าที่จะทำงานตลอดเวลา เพราะงานทำให้คนเกิดอาการสงบ คนสามารถผ่านเวลาตามเข็มนาฬิกาที่เดินไปอย่างช้าๆได้อย่างรวดเร็ว เข้าทำนองว่า เอ๊ะ เพิ่งทำงานเอง แต่ทำไมเวลาผ่านไปแล้วตั้ง2 ชั่วโมง ลูกเคยเจอเหตุการณ์ การที่จิตของลูกรู้สึกถึงเวลาตามเข็มนาฬิกา ที่เดินเร็วหรือเปล่า ถ้าลูกตอบว่าเคย พ่อขอบอกลูกเลยว่า นั่นแหละ คืออิทธิพลของการที่จิตของลูกเข้าสมาธิโดยที่ลูกไม่รู้ตัว ย้อนกลับมาสู่เรื่องการทำงานที่ทำให้คนเข้าสมาธิ จะทำให้คนเกิดอาการเสพติด ถ้าลูกแยกแยะดีๆ คนอาจจะติดกับความสุขหรือว่าปิติ อันเกิดจากสมาธิ ในขณะปฏิบัติงานก็ได้ ด้วยเหตุนี้แม้ว่าเรื่องที่รัก ได้ทำสำเร็จลงไปในวันนั้นๆแล้ว คนยังอยู่ในอาการที่ต้องหาเรื่องอื่นๆมาทำต่อ เพื่อให้สมาธิยังคงหล่อเลี้ยงหัวใจของคนคนนั้นให้มีความสุขต่อไป ลูกเห็นหรือยัง ว่าสมาธิวิธีที่สอง ที่ใช้อุบายเป็นการทำงาน เป็นอะไรที่วิเศษมาก และให้คุณประโยชน์กับลูกมากเหลือเกิน ลูกจะเข้าใจเรื่องที่ลูกไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลยว่า การพักผ่อนคือการหยุดการทำงาน เป็นความเข้าใจผิด การพักผ่อนที่แท้จริงและมีความสุขมาก คือการทำงานต่างหาก จากความจริงข้อนี้กระมังที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติให้ภิกษุนอนเพียงวันละ4 ชั่วโมง เอาเวลาที่เหลือมาทำงาน เพราะในงาน ทำให้คนเกิดสมาธิและเกิดปัญญา ดังนั้นหากใครทำงานมากๆ ก็มีโอกาสเกิดสมาธิ เกิดปัญญาได้มาก เมื่อเกิดปัญญาได้มาก ก็บรรลุธรรมได้เร็ว เมื่อบรรลุธรรมได้เร็ว ชีวิตก็ประสบความสำเร็จและมีความสุขแบบสูงสุดลูก
ให้ใครควรคิดชีวิตคืออะไร เพื่อสู้วันใหม่ ที่ต้องค้นหา